เก๋า
โอ้เก๋าเนี่ยนะ
ปุ๊
อ่าแบงค์อ่าเบนซ์ด้วยเบนซ์ก็ลงฮะ
แบงค์ บอล เบนซ์ครับ
อ้าวโห
เป็นทางด้านเก๋าสาวตูนี่ใช้ได้นะครับบอกเลย
ใช้ไปไหนดีครับ
ส่งพิซซ่าครับทำงานพิเศษอยู่
อ๋อครับชอบดูคลิปพิเศษด้วยนะได้ข่าว
เอาละเกมเริ่มแล้วฮะ
เบนซ์เบนซ์เบนซ์โอ้โหนี่พี่น้องเลยฮะ พี่น้องฮะ
เจ้านัทนะฮะฟาวครับ
ผมบอกเลยฮะว่ากรรมการไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทีมไหนนะครับ ไม่มีนะครับ
ใครจะยิงครับเจ้าเก๋าครับ เอาละฮะ
โอ้โหลุ้นเลยฮะจะโดน
ฟังเสียงนกหวีดนะฮะ
เติ้ลไม่ปิดเลยฮะไม่ตัด
เก๋า ยิงเข้าไปลูกนี้ติดที่บอย
โอ้โห ติดบอยฮะ
เติ้ลนะเติ้ลให้บาส
ดาบาสโอ้โห
ไม่ค่อยดีนะเป็นทางด้านทาสแมวครับ
บอลบอลพี่บอลนะ จ่ายเข้ากลางให้กับเก๋าฮะนี่
เก๋า
ดีกรีเยาวชนแบงคอกนะครับเซ็นสัญญาแล้วด้วยฮะ เด็กเก่าเทพศิรินนะรุ่นน้องผมนะแต่ผมไม่รู้จักเขาครับผมไม่รู้จะพูดทำไมครับเขาไม่รู้จักผมเหมือนกันนะแล้วเขาก็คงไม่รู้จักผมด้วยนะ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ
พี่ตีเพิ่งนอกเรื่องครับวันนี้มันบิ๊กแมตช์นะฮะ
อ่า บิ๊กเลยฮะ
ใช่ฮะเอครับเอโยนมาดาบาสโอ้โหไม่เหยียบบอลนะ
อืม
ถือว่าจ่ายได้สวยนะลูกนี้ ทำได้ดีครับมาที่แบงค์ครับแบงค์ยกลูกนี้
โอ้
ผ่านไหมโอ้โหเอาเพชรนะโอ้โห สวนเข้าไปลูกนี้
โห เจ้าเพชรนี่
โอ้โหต้นเกมรู้สึกเป็นทาสแมวฮะ
ได้จบหลายครั้งนะ
ตรงยังมีอยู่ฮะ
อ่า ตรงอะไรดีครับ
เอาอีกแล้วครับพี่ตี เติ้ล
ลานบินนะ แหมติดนะทางด้านเก่าไปก่อแกะไว้ได้ครับ
เป็นทางด้านเติ้ลเลยพุ่งเข้ามา พุ่งมาที่บอย บอยให้เอครับง่ายๆมา มองเพื่อนแล้ว มองเพื่อนแล้ว
โอ้ยเกือบโดนขโมยไปได้แล้วแม่
มาที่อาร์แบ็คขวา ให้บอย ตอนนี้ยังเคาะกันอยู่ฮะสำหรับ Mascot ครับ ตรงนี้อาร์มให้ติดป่ะเติ้ลอ่าเติ้ลไม่รู้กันกับนัทนะฮะ ส่วนทางด้านตัวสำรองนะ Mascot ยังมีอยู่ฮะ ทาสแมว ไล่มาถึงเส้นเอา
โอ้ ยเอา บางนัดทำอะไรฮะโอ้โห
เกือบแล้วฮะ
บางนัดครับแม่
เขาจะมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยครับบางนัดนะ
โอ้บางนัดนะเกือบ
นิดเดียวครับเกือบฮะ
เกือบสร้างงานสร้างรายได้แล้วแหมเมื่อกี้
เอาลูกนี้ได้ไหม ไม่ทันนะเจ้าอาม
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาเต๋าไม่รีบร้อนครับ
พลังหนุ่มฮะทัดแมว
เต๋านี่จอมเซฟจุดโทษเลยนะแหมไปแข่งบอลสิงห์นะเซฟจุดโทษจนพาทีมถึงรอบสี่ทีมเลยฮะ จอมเซฟจุดโทษนะ
อ้าวลูกนี้ปูให้ดีเอ
ไปแล้วโอ้โห
เอไปแล้วฮะเอ เอตัวนี้เร็วนะครับบอกเลยครับ
ติดเก๋าแล้ว
คืนคืนหลังมาให้บาส พี่บาสพี่บาสมองแล้ว
นาบาสนี่ playmaker เลยนะ
ให้เติ้ลโอ้โหโดนลุมสามนะเติ้ลเอาไม่อยู่นะ
แบงค์ แบงค์ขึ้นมาทางซ้ายคนเดียว
แบงค์ แบงค์จ่ายมาที่เบนโอ้โหไม่ทันนะ
ยัง ยังเหมือนแบบยังไม่กล้าบุกกัน ไปแรกนะครับคุณแชมป์
ใช่ครับ
ยังยังกล้ากล้าเก่งๆอยู่ฮะ จะขึ้นจะขึ้นได้ไม่เต็มร้อยฮะลูกนี้แหละ ลูกนี้ อ่าเปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านแบงค์แบงค์เก็บไว้คนเดียวฮะแม่เยอะคืนหลังก็เลยเก่าที่ลงมาเลยฮะมาล้วงบอลเอง ไหลมา โอ้ยฮะโยนติดหัว
เอาฮะยังได้ไหมฮะ
เอ้า
ลูกนี้ลื่นนะ
ลูกนี้โอ้โห นนนี่
เอ
ลอยเลยฮะ
เอ เอให้เติ้ล
เติเติยกลูกนี้เต๋าโอ้ยเกือบเลย
เติ้ลลองแล้ว โอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านนะลูกนี้ฮะ
นี่คุ้นเคยอย่างดีนะเต๋ากับเติ้ลนะ คุ้นเคยกันมากนะ
อ่ะลูกนี้เก๋าเล่นยากครับ
โอ้
ยังไงครับบีบไหมฮะ
โอ้โหพาไปเองคนเดียว
ขวาเสียแล้วฮะบาส
ไม่ดีครับ
บาสหลอกหนึ่งที
นาบา
เข้าขวาเปิดแล้วโอ้โห ถึงมือเจ้าเต๋าฮะ วันนี้เจ้านัทยังไม่ค่อยได้บอลเลยนะวันนี้
ผมเชื่อว่าได้บอลเมื่อไหร่ขาหักครับเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยฮะ
โอ้โหจ่ายแรงไปหน่อยนะเก๋าฮะ บอลไม่ทันนะ โอ้โหบาสทุ่มเข้ามาให้บอย
ผ่านไปห้านาทีแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทางด้านทัดแมวก็ตัวเปลี่ยนเยอะแยะเลยนะ วิ่งให้หมดครับ เอาใจช่วยครับ อ่าพี่บาสนะบอลลั่นออกไปนะ เบนทุ่มเข้ามา
อ่าลูกนี้เอง
เอ เอกับบอล
โอ้โห
สองบอลยิงเข้าไปติดบอลนะโอ้โหหัวสั่นเลยฮะ
โอ้โห โอ้โห
นัดนัดกับเบนอ่าเจ้านัดไปแพ็คครับลูกนี้ฟาวครับ
อ้าว ยิ้มเลยฮะ
ลูกน้องลูกพี่ครับปอตอครับ
พี่น้องกันนะพี่น้องครับหน้าเหมือนกันนะแต่นิสัยต่างกันลิบเลยฮะ
น้องเป็นคนดีครับ
ใช่ครับพี่เป็นคนดีมากครับ
อ่า
อ่าดีมากครับแหม
เก๋าละให้มาปุ๊ ปุ๊
อ่าตัดมาเปล่า
เจ้าแบงค์ไปไหนนะไม่เห็นเจ้าแบงค์เลยนะสำหรับทัดแมว
เอาลูกนี้บอลบอลโอ้โห บอลมีโอกาสโจบแต่เบา
บักนัดโดนนะลูกนี้ไม่ดีนะลูกนี้เพื่อนไม่พร้อมนะ
ไม่ถึง แม่ เผาแล้วจ่ายไปทางซ้าย
อ้าวผมเห็นพี่เอ็มนะพี่เอ็มมันดีนะ ผมไม่เห็นแล้วนี้
ยังไม่ลงใช่ไหมฮะ
ยังไม่ลงนะบัญชาเกอยู่ข้างๆครับ
ยังไม่ลง สุภาพบุรุษลูกหนังนะสองคนยังไม่ลงเลยฮะ
เก๋า เก๋ายืนต่ำมากแล้ววันนี้
เออ โอ้ ยังยังยังกักกักกันอยู่ฮะ
ใช่ครับนี่ฮะแบงค์ครับมาฮะ
ยังไม่กล้าเท่าไหร่ฮะ
เก๋า
โอ้
เก๋ายกมาให้บอล บอลเปลี่ยนฟากมาครับให้ปุ๊กได้ไหมอาร์มตัดไม่ได้อาร์มนี้
โอ้ อ้าว อ้าว ไม่ฟาวครับ
บอลทูแทนครับ
อ่าลูกนี้ได้อยู่
โอ้โหยังได้ครับปุ๊ก
เกมค่อนข้างต่อเนื่องนะไม่มีจังหวะนอกเกมเลยฮะ
เอาละ โอ้โหพี่บอยตัดได้สวยฮะ
แทงทะลุมาโอ้ยไม่ฟาวอีกแล้วฮะ อาจารย์เดฟครับ
เบนกับ เบนกับ นาทีสองจังหวะจังหวะนะฮะ
ดูเกมต่อครับแม่
อ่าโอ้โหผู้ชมหน้าสนามพึ่งเลยฮะ
มีป๊อปคอร์นขายไหมครับ
ผมว่าพรุ่งนี้จะทำข้าวไข่เจียวมาตั้งอาทิตย์หน้าฮะ
ทำจริงเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ผมกำลังเล็งๆอยู่พอดีนะ
ผมจะเอาเงินพวกคุณเนี่ยอ้าวแบงค์ลื่นนะเอตัดได้ไหมเอ
อ่า ไปแล้ว
เอยังได้อยู่นะเอคืนหลังมาที่บาส
โอ้โหขึ้นมา
พี่บาส วันนี้ยืนต่ำเลยฮะบอยยกแล้วฮะลูกนี้ถึงไหมฮะถึงแล้วสวยละโอ้โห
โอ้ดีนะถูกนะฮะ
เข้ามาไม่ดีนะลูกนี้ โอ้โห แบงค์
อ้าว
อ้าวแบงค์วันนี้รู้สึกลื่นๆนะ เด็กเต๋าโอ้โห
โอ้โหทำไมต้องลื่นเลยครับผมยังไม่เห็นเขาลื่นเลย
ไม่แบงค์นี่ไง
อ๋อมันลื่นแล้วฮะ
นี่วันนี้
เหรอฮะ
จ่ายแล้วเขาลื่น
คุณติดภาพกับอะไรมากเกินไปหรือเปล่า
เป็นหลาดนะ
ผมไม่เข้าใจครับอะไรก็ลื่นเลย
อ่าทัดแมวฮะยังทรงดีอยู่ฮะ ผ่านมาแปดนาทีแล้ว
ทรงอะไรครับเนี่ยผมงงมากเลยครับ คุณไม่บอกผมว่าทีจะทรงอะไร
อาม
โอ้โห
อ๋อ
skinhead แล้วนะ นะฮะ คุณตอบ
พี่ตีเป็นเป็นอย่างเงี้ย
ไป ผมไม่ได้ไปถาม
ครอบครัวคุณถึงมีปัญหาบ่อยๆนะพี่ตี
ผม
เป็นอยู่อย่างเงี้ย
ผมบันเทิงนะเอาแล้วดูเกมต่อดีกว่าโอ้โหเกือบเก๋า แบงค์แม่เก๋าก็แบงค์แบงค์ก็เก๋าส่งมาให้กับทางด้านของเบน
เบน
โอ้
อ่าก็จัดได้เอ
เอแล้ว
เอคนเดียวเอ
เอเอโอ้พาทัวร์เลยฮะ
เอาแล้วต้นครับ
โอ้
ให้นะ
ย
ไม่ผ่านนะจะให้เจ้านั้นนะ
ระวังนะฮะเจ้าต้นที่เท้าหนักครับ
เพื่อตัวใหญ่เลยนะครับเจ้าต้นนะ
ต้นนี้เท้าหนักนะ อืม นาบาส
ยกมาโอ้โหแรงไปหน่อยฮะ
นัดนี่ยังไม่เจอบอลเลยนะ
นัดวันนี้ไม่เจอบอลเลยฮะ
แต่ผมไม่เจอเขาที่ไหนไม่รู้อะ
เหมือนทางด้านภาคแนวอ่านเกมก็นัดได้นะ รู้จักกันดีครับ
รู้จักกันดีเลยครับ เรียกว่านอนบ้าน เอ เอฟ เดียวกันเลยฮะ นัดพอต่อครับ
เต๋า มาที่เจ้าบอล เจ้าบอลมองหาเพื่อนแล้วให้เข้าในมาที่แบงค์
เออ
แบงค์คือมาเก๋าเก๋าเบิ้ลอีกทีนึง โอ้โหบอลฝั่งนู้นอย่างเร็วเลยฮะเก๋าอีกแล้วครับเก๋ายิงลูกนี้โอ้โห ครับครับติดมือครับโอ้โห เซฟได้ไงฮะ
บางนัดครับทำได้ยังไงอ่ะโอ้โหโอ้โห
ระวังนะ Mascot และทาสแมวมีทีเด็ดอย่างเจ้าเก๋านะ
โอ้โห เราเป็นเจ้าเก่าเลยนะยิงแรงมากนะแต่บางนัดครับเซฟติดมือเลยนะ โอ้โห ผมต้องมองเขาใหม่แล้วคุณแชมป์ แม่ แกมีทีเด็ดตรงนี้นี่เองนะโอ้โหสุดยอดแล้วโอ้โหทุ่มมาบอย ไหลมาให้นาบานนาบานตรงนี้ลงลึกนะ ลงต่ำเลยนะโอ้โห อาร์ม อาร์ม คืนมาให้กับบอย บอยแม่จ่ายไม่ได้เหมือนกันนะโอ้โหท่าแมวนี่เต็มเลยฮะอยู่ในแดนตัวเองเต็มเลยฮะรออยู่นี่แบบรอกินเปล่ารอเต็มตกเลยฮะ นาบาสนาบาสแม่ไปไม่ได้เหมือนกันนะนาบาสโอ้โหต้องคืนนะโอ้โห เบนนี่เป็นประตูได้ด้วยนะเอาลูกนี้ไหลมา
เอ เอโอ้โห
เอาแล้วครับได้สวน
เอาแล้วสวนมาสามต่อสอง
โอ้ย
อ่าอย่างได้ครับพี่บอยเล่นได้ดีครับลูกนี้นะ
ฉลาดนะลูก
อาร์มอาร์มเข้าในมา เจ้านัทอ่ะเอาแล้ว
โอ้ ย เจ้านัทครับ
โอ้โห
นี่ โอ้เจ้าของฉายาครับ
จับบอลไม่อยู่แล้วเมื่อกี้
นอกสนามนี่เรียกเขาว่าแบ็คอาทิตย์ครับ แม่
นะฮะอย่าไปเล่นทีมชาตินะ
แบ็คอาทิตย์ครับผมดู
เอาละเอเอยิงเลย
แบ็คอาทิตย์ดูบุรีรัมย์ครึ่งหนึ่งฮะนัดนี่เขาดูอะไรดีฮะ ดูแมนยูครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับ โอ้โหสูสีครับ
ผมคุ้นเคยก็ดีฮะอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะสมัยก่อนเตะบอลที่สนามคุณแชมป์
ครับ
เขาชอบพาผู้หญิงเดินผ่านครับไม่รู้เป็นบ้าอะไรฮะ
ครับ
ชอบมาอวดนะนิสัยไม่ดี อ่าไหลมาฮะ โอ้ บางนัดนี่โชว์เซฟไปแล้วนะ super save เลยดีกว่าฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเลยฮะ
ยกมา
เต๋าโดนชนด้วยลูกนี้อาจารย์ได้ว่าฟาวแล้วโอ้โห
อ้าว
นี่โดนชนนะ
ลงทุ่มครับ
แม่เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนโดนชนเลย
ทุ่มครับ อย่างได้ทุ่มครับมาสอบ ยีโดนเบียดนิดๆนะ
แม่
บาทุ่มเข้ามาให้บอย
ผู้ชมวันนี้ประมาณสองหมื่นแปดครับ
วันนี้เราเก็บค่าสนามได้ล้านกว่าบาทฮะ
โอ้โห ไปแล้วนะ
โอ้โหเจอเจ้าเก่าแย่งไม่ได้ฮะ สวยครับลูกนี้เบน
เบ๊ะโอ้โห
เบนให้มาบอลบอลเข้ามายิงโอ้โหน่าเสียดายนะลูกนี้
มีเยอะเลยฮะ
สวนกลับมาอย่างดีเลยนะวันนี้
คุณเกิด
ทาสแมวฮะ
ถุงกำลังสำรองนี่ยังมีเจ้าแดงอยู่นะ แอมนี่ยังไม่ได้ลงเลยนะแหม สรุปว่าเขาเป็นนะเจ้าแดง
แต่กึ่งๆฮะแล้วเด็กผมนี่ครับเลย
เออใช่เด็กผมผมไม่แซวแล้วครับอย่าครับอย่า
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
ผมปกป้องนะฮะ
เขาลงรูปอะไรที่เป็นของผมเป็ดๆนั่นโดนผมแน่ฮะ
ยกมาแล้วฮะแหมอย่าครับผมนะน้องอย่าไปยุ่งกับน้องแดงผมนะ
ขอร้องโอเค
อย่าครับอย่า
ผมเช็คเฟซเขาอยู่นะเขาช่วงนี้เขาฟังเพลงฮะ
อ่า อ๋อผมเคยแอบไปส่องส่องอยู่นะ
เอครับ
อ่าโอ้โห
โอ้โห ได้ฮะ
แกแอบ
เอให้มาที่นัทนัท
ไปแล้วครับนัด
ไม่มีใครเลยฮะ
ช้าเหลือเกินนะ
มันไม่มีใครช่วยเลยฮะ
โอ้โหช้าเลยไป
นัท อ่า
ทิ้งตัวลงเลยโอ้โห
ฟาวแล้วลูกนี้ฮะเอาฮะ
มันเป็นการเข้ากับแฟน
ใครครับ
เจ้าฟุกครับ
เจ้าต้นเดินมาย่องย่องแล้วฮะ
เปลี่ยนตัวฟุกลงมาแล้วฮะ มาครับฟุกสายบันเทิงครับ
ใครจะยิงครับ เจ้าต้นเนี่ยแหละฮะบอกเลยครับ
เท้าหนักจริงๆนะ
เจ้าพ่อลูกนิ่งครับ
ถ้าใครเป็นแฟนเพจโนซุปตา FC ฮะจะมีคลิปเขายิงอยู่ฮะ ดูฮะลูกนี้ยิงโอ้โหติดนะ แม่ลูกนี้เอฮะเอยกยกไปพักออกมายังอัดอยู่ที่หน้าปากประตูโอ้โห
ลูกนี้ไม่ดีฮะ
แม่ ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะแต่ลูกเกมนี้ซัดกันเร็วเหลือเกินนะ เหลือเวลาแข่งขันหกนาทีเท่านั้นนะฮะเร็วมากนะ เก๋า เก๋าโอ้โหเก๋าแม่ ยกมาลูกนี้ไม่มีใครเอเก็บไม่ได้ คุณพี่บอล
เอาละพี่บอยมองแล้วอ่ายังให้สั้นๆมาง่ายๆครับ
มา
เอ เอยกมา
บาส
บาส บาสบาส
บาส โอ้โห
ติดเจ้าฟุกนะ
แม่ ตัวเล็กนิดเดียว
เอาละมีการเปลี่ยนตัวครับกรรมการครับ
พีเอ็มครับมาแล้วครับ พีเอ็ม บล็อกครับแม่
เอาละครับรู้สึกว่าจะขยับนาบาสขึ้นหน้า
เอาละครับเอาเจ้านัดออกไปพักครับ วิ่งโอ้โห
อ้าวโอ้โห เจ้าเอ๋ยิงลูกพุ่งเดียวจริง
แรงนะแต่มันไม่ไกลตัวเจ้าเสาเกินไปนะโอ้โห
บอย
เอาเว้ย มาแล้วครับ
ฟอกฮะ
โอ้
ฟอกลงมาแทนตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ
เลยการ rotation นะ
เอาละครับฟอกฮะฟอก พีเอ็มลงมาแดนกลางฮะแทนเจ้าต้นนะ
อา
อาร์ม อาร์ม บอยบอยคือสาวตู
บางนัดนี่เตะยาวเกิน
โอ้โห ไม่ไม่ผ่านตู้ฮะเอาแล้วพีเอ็ม พีเอ็ม
หมาแล้ว
เอโอ้โหไม่ได้ฮะเก๋าฮะเก๋ามาที่เบนเบน
เก๋า
เบน เบนสวยครับตรงนี้ยังไง
โอ้โหโดนโอ้โหเจ้านนท์ได้ยิงด้วย
โอ้โหน่าเสียดายฮะ เอาละต่อครับ ป๊อกครับ สี่นาทีสุดท้ายนะสำหรับครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ดูสุดท้ายนี่พิกาโลกับสุวรรณสิงห์นี่มาแล้วอย่าดูเพลินนะ บอยยกมา
ไอ
นาบาส
เอาแล้วฮะยังได้อยู่ฮะ
แหมเร็วจริงๆนะตรงนี้โอ้โห
บาสโอ้โหไม่ผ่านเอ็มไอ้เบนฮะ
แม่ โอ้แกไปที่แคบไม่ดีเหลือเกินนะ ลูกเตะมุมอะ นาบาสโยนมา
ยกมา โอ้โหยกไม่ดีนะโดนเก๋าดักไม่ได้
ไม่ดีไป โอ้โหสวนเร็วนะลูกนี้บอยนี่ชิงเล่นได้อีกแล้วอะ วันนี้บอยชิงเล่นได้หลายทีเลยนะโอ้โห ดูคู่กันป่ะ
เอ็มโอ้โหพี่เอ็มจับบอลไม่อยู่ฮะ
เอ๋ วันนี้เอ็มเล็กไม่มานะมาแต่เอ็มใหญ่นะโอ้โห
เอาละฮะเก๋า เก๋าให้มาปุ๊บอ้าวเจ้าฟุกฮะ
อ้าว ผมไม่เล่นนะฮะ
โอ้โหเจ้าฟุกทำบอลลั่นฮะ
แหมเราฟุกฮะ
เอาใหม่ฮะ มาขอพุ่งเข้ามา บาสบาสหลงหนึ่งทียกไปลูกนี้
โอ้โห เอ
โอ้โหฟุกทำได้ดีนะลูกนี้สกัดไว้ได้ครับ
แม่ ยังได้อยู่ไหมโอ้โหมาเป็นชุดๆนะ
อามาที่เอ็ม
เริ่มเป็น Mascot นะได้คุมเกมนะ
ลูกนี้เปลี่ยนมาสวยป๊อกว่าไง
ซัดเลย
เข้าขวายิง
โอ้โห
เอ็ม ลูกนี้หนึ่งสองอ่ะ
โอ้โหเต๋าเต๋ายิงซุปเปอร์แฟนโอ้โห แม่
เอาละสวยไหม
ไปแล้วลงโอ้โหไปแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บมาปล่อยให้เต๋า
ไปแล้วเก๋า โอ้โหลูกเมื่อกี้
แบงค์ ลูกนี้มันนัดโอ้โห
จังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายนะครับมาก่อนนะฮะ
แม่ เจ้าเต๋าวันนี้โอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินนะลูกมันไม่แรงเกินไปด้วยฮะ
โอ้โห
โอ้โหเล่นกันแลกกันแล้วแบงค์
เอ็ม
เรียกว่าพากันเริ่มไม่ทันแล้ว
ใช่ฮะ
เต๋าเต๋าแล้วไหล
เอ้า
โยนไหลมาทางขวาแหม
โอ้โห
ลึกเกินไป
ลึกไปหน่อยฮะ
โอ้โห
ทางซ้ายเจ้าแบงค์นี่
แหม
เอาละมีการเปลี่ยนตัวฮะ
มาครับเจดาก้อนนะ
ทาสแมวก็เปลี่ยน
เจดาก้อนนะมาแล้ว
เจ้าเจมลงไปฮะเบอร์สิบเจ็ดนะ
อ่านี่ก็จี๊ดเหมือนกันนะ
เอาละฮะดูเกมกันต่อครับเซนเตอร์พี่บอยครับ ยังไงฮะยกแล้วฮะ
อ่า
ยกมาแล้วนี้หน้าบาส
โอ้ย
โอ้โหแตกมาเจมมาฮะ
มาแล้วครับเจมครับยังฟิตอยู่ฮะ
เจมได้บอลครั้งแรกฮะ
แม่ ข้อเท้าแกแกเป็นตะขอเลยนะ
อ่าเก๋า
โอ้ยมาตัดไปนะ
เฮ้ย
โอ้โห เรียบร้อย
เข้าไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วฮะ
ไม่เข้าฮะ
ฟาวล์เหรอฮะหรือไง เข้าเหรอ
ออกหลังครับยิงออกครับ
โอ้โห นึกว่าเข้าแล้วแม่บอก
โอ้โห ทางด้านทาสแมวที่เเลยฮะ
โอ้ ย น้องนี่
ยังครับยังครับสูสีจริง
มือบังน้ำเตะไปหลายทีแล้วนะ โอ้โห
เวลาอยู่ช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ
เอาไปต่อยนะ ครับ
อ้าวเจแดกอน
โอ้โหเตะเอาได้อยู่วะนาบาสโอ้โห
โอ้ย
มานะ
ชนขาให้ตรงนี้ฮะ
โอ้โหเจ็บหรือเปล่าฮะ โอ้โห เกมหรือเปล่าฮะ
พี่เอ็มครับ
อ้าว
ไหวไหมครับ
อะไรยิ่งไม่ดีอยู่ด้วยนะ
ยังไหวอยู่ฮะ
ต้องดื่มน้ำครับเพิ่มพลังครับรักษา
ทีเดียวครับ
รักษามวลกายภายในครับ ได้ทั้งทา
สามสิบวินาทีสุดท้ายนะฮะ
ทั้งดมครับทั้งล้างหน้าครับทั้งกินเลยฮะน้ำอมฤตฮะ น้ำปลาเชงครับเข้าตาตาบอดนะครับอย่าลืม
เอาละฮะ ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์นะโอ้โหเกมเดินไปอย่างรวดเร็วฮะ
โอ้ยนาบาส
เจดเจดมาที่ป๊อกฮะป๊อกยกแล้วฮะ
โย
ยกมาให้บอลอาร์มฮะ บาสนาบาสนาบาสรอเพื่อนอยู่ฮะไม่รู้จะจ่ายใครก็ออกมาแล้วพี่เอ็ม
ไปแล้วฮะ
แหวกว่าเต๋า
โอ้ เต๋า
เต๋าทำได้ดีแล้วดีฮะ
วันนี้เต๋า
ตรงแปะ
ผู้ ผู้สับประตูสองทีมนี่ดีนะเกมโอ้โหลูกนี้ส่งไม่ดีฮะ แม่ โอ้โหลูกนี้ ยังติดโป๊ะฮะ โอ้โห ทางไหนโอ้โหมาเต็ม
เอาละฮะ
steam เลยนะ
ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับสำหรับครึ่งแรกครับ
แป๊บเดียวฮะหมดครึ่งแรกแล้ว
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะฮะ
มันเร็วเหลือเกินนะ ถูกตัดสินขึ้นมาโบ้
เองกำลังมันเลยฮะโอ้โหวันนี้
แม่
อ่าวันนี้ยังไงครับพี่บอย
เอ้าลูกนี้ปั๊มมันอยู่ฮะ
โอ้โหยังได้ครับเอ็ม
อ่าได้ฮะเก๋า แม่ เก๋านี่อันตรายนะเวลาเข้าบอลทีนี่มัดขอดสองสามคนเลยนะ
โอ้โห เอาละเจม เจม
โอ้โห
เจมส์คืนที่เก่าครับ ช่วงท้ายของทดเจ็บแล้วนะ
สัดเลยลูกนี้แบงค์โอ้โห หาไก่ใจไอ้ก่อนไม่ได้แล้วโอ้ แต่หมดครึ่งแรกแล้วนะ อยากจะต่อเวลาให้ทดอีกสิบห้านาทีไปเลยนะ
เอาละเจดเอาแล้วนะ
ดีมานาบาส
โอ้โหตรงนั้นมันลื่นนะตรงนั้นนะหลายจังหวะแล้วนะ
แม่นาบาส นาบาสโอ้โหวันนี้ อ้าวหมด
อ่า อันสุดท้ายสำหรับครึ่งแรกครับ
พักหายใจ